แห้ว
เล็บที่เขาไม่ได้ให้นะหรอ
ฝนเนื้อฝนมาฝนน้องมาแล้ว นี่รูปกำนันครับ เป็นรูปอันแม่อำเภอวิลาศ ตอนต้น นี่คือตอนปลายอันนี้คือตอนตาย อำเภอวิลาศตอนต้น
อยู่กันตอนตาย
อันนี้คือตอนตาย
คุณมาดู
สวัสดีครับสวัสดีทศพลครับผมไอ้ วันที่20เจอกันนะครับเรื่องอายุอากาศอำนวย
สิบ่หอดไผเนาะ
ครับ อันนี้ในอำเภอวิลาศตอนต้น อันนี้ตอนตาย โอ้ย วันนี้วันพระใหญ่ไม่ด่าคน เราจะเมตตาเราจะปองดองซึ่งกันและกันพวกเราจะไม่ด่ากัน ป๊าดเพลงผู้ใดว่าคือมาเสียงดีตายแม่ตายพร้อมแท้ เพลงไผ่ว่ากล้วย แม่ตีอ๋อเราเถ่าเติบแล้วนั่นเนาะแต่เราดีเนี่ยเราเถ่าแล้วเรายังเสียงดีอยู่ เนี่ยแม่เนี่ยเราเถ่าแต่เราเสียงดีเด้ เพลงเราอ่ะ เถ่าเรายังเสียงดี นางเอกแต้วสุกัญญา รักสามแล้วยายแต้วนะรักสามแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกนะครับมีทอข้วยนะครับผมตอนนี้ครับ ตอนนี้มารับเล่นมาได้ครับพี่น้องครับฝนตกครับขอบคุณคนที่ติดตามเบิ่งความห้าของข่อยนะครับ ตอนนี้ต่อโชคกำลังเก็บของกลับบ้านครับ มื่นกับคงจะได้ขี่เรือเข้าไปล่ำครับเพราะว่าน้ำท่วมโคราชครับผม มาเจอกันท่าเรือเด้อมือเด้อ ท่าเรือเจ้าหอนะเพราะเจ้าเรือมารับพวกเรา จริงๆ สวัสดีคนสวยเมาเราไปเถอะ ไล่ซบไปในเบสเวิร์ดวันนั้น วันนี้จะไปในมอขอเหรอ ไปดูหมอลำใช่ไหม โอ้
อุบลการอ่ะเด้อตอนนี้
งั้นเราตรงนี้ไปเรียกทุกคนมารวมกันตรงนี้
อุบลการคือกัน
ชู หน้าเลขที่ออก33เนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสกุลสักคนนะครับผมตอนนี้ฝนตกแค่ยังก็บ่ได้ครับพี่น้องครับ แม่ก็ดีดีครับซื้อน้ำแดงมาคิดว่าลูกเป็นกุมารกับบ่ลูก
อ๋อมาแล้วโทรศัพท์ไอ้มันนั่น ทำกดถือนะว่าทำกดถือลอตเตอรี่โอนว่าเราโทรศัพท์ไม่เยอะ
สวัสดีพี่ปอมแปมครับสวัสดีทุกคนครับผม
ได้ตัวเดียว ไปสู้เด็กเด็กตัวเด็ก
สวัสดีพี่เฟิร์สครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เต้นพายเลยครับแมนครับ แล้วขอน้ำบาทเพื่อที่จ้างหางานซ่อนเล่นดีหลายมาสั้นเพิ่นมักนางเอกแต้วร้องเพลงอัน อย่างก็นักร้องมันนอกหลายพี่แต้วเพิ่นมักจะร้องเพลงนักร้องมันนอกหลายเพิ่นขอมาจ้างอีกหางาน ฝนตกพี่น้องฝนตกคิดถึงสวัสดีครับขอบคุณครับที่คิดฮอดกันครับผม
เปียกนี่
ผมก็ยังมาทันได้เฮ็ดนะเนี่ย
เปียกนี่บอก
กำลังมาเฮ็ดผมฝนตกซ้ำ ก็เลยว่าจะมัดจุกขึ้นร่องรถมื้อนี้ มันจะได้ห้าดี ปักตะไคร้โอ้ยอย่าว่าให้ปักตะไคร้เถอะ อีกใจน้อยนึงค่ะกับซีนอนนะครับ พูดละ ยาวหอดตี 4ตี 5พูดละ
บ่มีเพื่อนหรอก
แต่โดยห้ากับซิเป้าลูกหวีดนะครับ
เรียนอย่างนี้
แมนครับอัน ฝนสุนทราธรมารับเชิญครับช่วงนี้ครับ FC ครับเอกน้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ FC ครับขอบคุณ99คนนะครับ เหล็กมงคล แขกไม่ได้รับเชิญมาตีแมนครับตอนนี้แขกไม่ได้รับเชิญกำลังขึ้นเวทีเม็ดทอคุ้ยผมพี่น้อง โคราชฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยพรุ่งนี้สงสัยต้องใส่รองเท้าบูท มาดูหมอลำแล้ว งานมืออื่นพื้นที่ดีนะครับเพื่อลาดปูนหมดแล้วเด้องานมืออื่นเด้อ มันมีขี้ตมครับมือนปอดขี้ตมครับแต่ว่าบ่ปลอดฝน ช่วงนี้หน้าฝนครับเห็นใจหมอลองหมอลำนะครับ เดินตากฝนกับบ่ได้พี่น้องไข่อีกวันนี้ <coughs> คันเล่นตากฝนก็สิไข่อีก ยังไงเนาะพี่น้องสาวเรื่องนกท่าฝนตกห้ามบอมารับใจเกินร้อย
ฉันบ่เรียนในหัวเที่ยงคืนนี่สิ
ผู้ใดอยู่ใส่ เศร้าหักอายบ่ได้อีหลีเขาที่บ่ได้ไปเปิดฟออยู่อัน บ้านแม่นพระเอกบ่เอาที่ต่อชุดล่ำไปเลย ตกเบิดขึ้นแมนสวัสดีพี่ส้มครับสอนเพิ่นได้สั่งย่ำบ่เจ้าไหนที่มีบุญวาสนาได้กินกับข้าวน้ำพี่ส้มน้อยกับย่ำน่ะเนาะ พอได้มีบุญพาบาสัตว์มาบ่รักษาสุขภาพเด้อครับผมรักษาอยู่แสดงเสร็จแสดงซีได้แสดงบ่อ้ายการน่าจะล่อฝนครับถ้าฝนหยุดก็แสดงต่อเก่าครับ ตอนนี้มันก็ตกครับตกอีหลีตกอีหลอนเนี่ยครับ
แม่จะเอาหน้าชาแบตมา
ยุ่งกับหลายฝนก็ตกหนาวก็หนาว ก็โฮมก็ว่ามีโฮม
เอาให้บ้านสองผืนไปใส่ผืนหนึ่ง
มันเอาไปรถคุณ บอกว่าไอ้มากินอย่างเดียวสั่งให้ ก็กินแบบอาหารแบบเบาๆสิเป็นแบบอาหารประเภทว่า หมูทอดแป้งสีข้าวผัดแป้งสีครับแล้วก็เป็นแบบปลาทอดแป้งสีแหมยำเยิ้มสีกินได้เบลาขอแต่ว่าพี่สมสั่งให้ก็ดีใจแล้ว อ้าวบัดดีเบนจี้ เบนจี้ที่อ้วนที่สุดในโลกบัดดีเฮ้ย วันที่14ไปหาฝนก็ตกเมียนไม่ได้เจอกันเลย สวัสดีนางสาวเบนจี้นะครับนางเอกสาวประจำทีมงานระเบียบวาทศิลป์เบนจี้พลลำนะครับผมน้องเบนจี้พลลำเข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากติดตามเรากับเบนจี้ด้วยนะครับวันหน้าเราจะเปิดพุงใส่กันว่าพุงใครจะใหญ่กว่ากันนะฮะ ตอนนี้ไม่คิดครับผมมีข้อแม้ดูแลบุญให้น้ำโอ้ยดูแลตลอดลาเขาดูแลกันตลอด เขาดูแลตลอดพี่สมเขาดูแลกันตลอด เรื่องโต๊ะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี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 ครับ
แบบแม่ต้องผม
มันเม็ดไง ตกแบบว่า ตกสไตล์ว่าตกแบบว่าเรื่อยๆไหมฉันจะตกแบบเรื่อยๆไหม อะไรประมาณนี้ครับ
ที่โรงเรียนมันมั้ง
แต่ยังงงเหมือนกัน สองมือพ่อฝนเมื่อวานนี่ก็ถึงยกเลิก ขาดรายได้มาสองมือแล้ว
เจ้าสวดใจ
ตกแรงไหมคะ ก็ถามว่าตกแรงไหมถ้าไปยืนอ่ะก็เปียกอะครับ เราไม่รู้ว่าจะแรงหรือไม่แรงแต่ว่ามันเม็ดใหญ่ไหม2 วันแล้วนี่ค่ะรายได้เนี่ยไม่มีรายได้เลย มีแต่ใจกับใจ เฮ็ดหน้าซอยม้อยถ่าแล้วนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มืออื่นสิถูกยกเลิกอีกบ่ยังบ่รู้เลยพี่ฝนคงจะบ่ถูกยกเลิกดอก ก็เล่นปกตินั่นแหละครับแต่ว่าถ้ามันก็ฝนตกก็ต้องอยู่ฝนตกแห้งไว้ก็ บ่แห้งครับแต่ว่าเม็ดใหญ่ครับมาลิ้นเม็ดใหญ่ครับ ยืนโดนกับเปียกครับ ไปสั่งให้เดี๋ยวทักไปหาเด้อมือใดสั่งครับขอบคุณพี่ส้มเด้อขอบคุณหลายๆครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวไม่สบายดูแลอยู่แล้วครับขอบคุณที่ยังรักกันนะครับผมขอบคุณมากๆมายเลยครับผม สวัสดีซื้อภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ถ้ายกเลิกต้องมาเล่นให้ไหมคะ อันนี้อยู่ที่เจ้าภาพครับ ยกเลิกเนี่ยบ่แม่นว่าเป็นคำสั่งจากหมอลำนะครับก็คือถ้าฝนเศร้านี่ก็คือเล่นครับ เพราะว่าถ้าดนตรีขึ้นการแสดงขึ้นก็คือตามสัญญาเรามีมันมีข้อตกลงกันอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามีไฟมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเฮาก็ห้ามบ่ได้แม่นบ่ล่ะก็อยู่ที่เจ้าภาพคือจังงานล่าสุดนี่ก็คือเจ้าภาพเป็นคนที่ขอยกเลิกเอง นะครับก็เลยเลื่อนเป็นยกเลิกแล้วขอเลื่อนเป็นวันใหม่แต่ว่าเจ้าภาพก็ต้องมีข้อตกลงกับทางคณะ หัวหน้าวงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอาจจะสงสัยว่าถ้าบอกยกเลิกนี่จะต้องมาเล่นใหม่บ่ก็คืออันนี้เขาได้เล่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้เล่นไปแล้วเขาก็ถือว่าเขาได้เล่นแล้วก็อยู่ที่ฟ้าฝน ฝนตกเขาได้ฝืนเล่นบ่ได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเขาถึกน้ำบ่ได้จังซี่ครับโชว์ก็ได้บ่เต็มที่กับทั้งศิลปินทั้งไฟเพราะว่าเขาใส่ไฟทำการแสดงเขาบ่ได้ว่าลองแห้งๆนะครับเพราะนั้นเรียนให้พี่น้องเข้าใจเด้อ <coughs> พอคิดนี่เจอรายงานครับ ปีกายนี่ก็เจอปีกายนี่ก็เจอเล่นได้เพียงเดียวครับแล้วก็ฝนตกยาวหอดสอดเสาเลยก็บ่ได้เล่นเลยครับ ก็คือ เพราะว่าในใบสัญญาเฮาก็มีอยู่นะครับในเรื่องของการ ภัยพิบัติธรรมชาตินะครับมันเป็นสิ่งที่ห้ามบ่ได้นะครับเพราะว่า ฝนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่ปัทมาครับที่นอนได้เรื่อย สวัสดีน้องจ๋าค่ะมาดามจ๋าได้ยินข่าวว่าถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1บ่ ติดตามจากขอบคุณแม่ออยครับขอบคุณพี่สาวครับขอบคุณทุกคนเลยครับที่ติดตามนะครับผม อ่า อ่า คิดฉากไว้ด้วยเดี๋ยวฉากใด ไปตัดต่อวันนั้นจนเสร็จเห็นไหม เลือดจะตาย หน้าดำๆ ให้ไปยิ้มไม่เอาเรื่องเอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่ เอาเรื่องใหม่ ลูกเจ็บบาปดีกว่า วิ คนละวงคนละวงคนละวง นึกว่าต้องมาเล่นใหม่อีกไม่ครับบ่เล่นใหม่ครับถ้าเกิดว่าเจ้าภาพสมมติว่าเจ้าภาพจะเลื่อนสมมติว่ามื้อนี้ฝนตก เล่นบ่ได้หรือว่ายังบ่ทันได้เริ่มเล่นจังซี่ถ้าเจ้าภาพอยากเล่นเขาก็ต้องยอมเสียเงินในบางส่วนก่อนแล้วก็ไปเอามือใหม่เลยครับ ช่วงนี้ก็เจอแต่ฝนครับหลายครับ ในกรุงเทพก็เจอม็อบครับช่วงในอีสานก็เจอฝน บักหลาสินอนบ่อ๋อตี ครับผมสวัสดีครับฝนตกตีหลาแม่นเย้ยยังบ่ทันได้ออกร้องเพลงจากเพลงโยนออกจากเพลงลาหูเพลงแรกคุณ ขาดแล้วได้มา2 มื้อแล้ว3 มื้อแล้ว
ผมไปยกโป้งแล้วนะ ย่างออกไปแป๊บเดียว
คิดถึงขอบคุณที่คิดถึงกันครับผมสวัสดีครับผม ถูกหวยบอเศร้าเล่นหวยแล้วครับผมเพราะว่าซื้อเท่าไหร่มีสุยปีสุยแปดก็เลยเศร้าเล่นครับ
ว่ายุ่งตัวกับรัฐบาลเลย ยุ่งมันกัดกูงามัน
จมเก่งให้จมเลยเธอ มาเร็วๆส่งกำลังใจมาเธอ
อุ้ย ล่าสุด ใส่สุดเหรอ
ผู้ใด เรือตัวพระเอกเติ้ลสิทธิกรเนาะแล้วใส่ชุดถ่าเร็วยังไม่ทันได้หอดคิวอยู่แต่บางนี้ยังไม่เห็นผมอยู่ สวัสดีสุนันตาครับสวัสดีแม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่พรุ่งนี้เราเจอกันนะครับแม่ถ้าฝนไม่ตก <coughs> เสียเพื่อนเอามาให้พ่อจิ๋วตัวน้อยหน่อย เบอร์ M ใช่ไหม
ตัวใหญ่อยู่
เราใส่แล้วเราใส่บ่ได้ก็เลยว่าได้ขอซื้อต่อพอ
ที่ใส่ไปใส่
ใส่ไปเปิดงานแล้วเนาะ ก็ดีเป๊ะ แต่ว่าที่แขนมันเกินนิดนึง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ แต่ว่าของมันเป็นผ่าแข็งไหมผ่า ของข่อยสร้างตั้งแต่สมัยเรียนอันอยู่น้ำไม่โอ๊ตป่ะตัวละ700แขนยาวอยากได้ เสียผู้ไทยแต่ว่ามันต้องไปสร้างเอาข้อให้มันเป็นลายนี่คือกัน กาฬสินธุ์ เมื่ออึดตัวละ700 800 900ก็ตัวละ1,200 1,300นี่แหละแขนยาวแขนสั้น สวัสดีแม่เหมียวครับ สวัสดีแม่สมปองครับแม่ฝนตกอีกแล้วแม่ ขาดแล้วได้อีกแล้ว
เอาให้พูดขึ้นละเตี้ย
เอาบุญขึ้นแล้วบ่บุญ อำพาง เอี่ยมพางลูกไม่ยีแว่นนั่นแหม ลูกไม่ยีแว่นอยู่สาวัตถีนะเอี่ยมพางรู้จักแล้วบ่ แม่น อยากได้เสื้อแบบนี้แม่เนี่ยครับแม่อยากได้คือกันเนี่ยเบอร์
โอ้ยุ่งนะ
M เด้อพอดีซื้อมาให้เบอร์ M เด้อ แขนยาว อยากกินยังลูกมื้อกินยังดีจ้าแม่ใหญ่ที่ซื้อมาให้
ยังเหรอ
กินอะไรดีนะ พรุ่งนี้กินอะไรดีนะ ฝนตกได้เล่นมอบอครับบ่ได้เล่นแล้วครับ กับเอื้อยนั่นเนี่ยซื้อมาเนี่ย
เลยได
ที่ไม่กินเหล่านั้นนะ
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
หากินเหล้ามั้ง
เฮ้ย บรรยากาศน่านอนมากกว่า
ฉันแหม ฉันอยากนอนแล้วแต่ฉันยางไปใส่บ่ได้ ฝนตก
รถกระจอดไกลให้
โอ้ยมันเปียก ไอ้โอนช่วงยางเด้อ บ่นอนก็ได้ดอกไปกินเหล้าก็ยังเขียว
จะไปหากินหลายเดินทางไกลมื้ออื่น
ก็ไกลดอก
เก่งหลายกันยามมาล้ำน่ะ คนขับรถข่อยน่ะกินเหล้าแต่ยามว่างส่วนกินบ่กินกูงึด
แม่เก็บเบียร์เขาไปไว้อันในห้องแม่ในไปไหน
เออจะไปหันละ
ไอ้อย่างไว้นั่นล่ะ
จะสิไปกิน
แม่กับว่าแม่
โอ้
กินพ่อเบิดพ่อแก้วอยู่บ่
มันเก่งแท้
แก้วเดียวกันนอน
สาวจ๋าแมนอีหลีกระสั่งอีหาจ๋านั่น
เธอเจอกันหลวกกรุงเทพน่ะ
แล้วนั่งว่านแกซ่าอยู่ที่อย่างก็อีสานกองแก้วนะอร่อยมากเพื่อน
โอ้วันนั้นน่ะ
มันบ่เสียบเลย
มันบ่แซ่บเด็ด
มันสมปิด
เราถือเลขบ่น่ะ
เถือกอยู่ยูทูบสั่น เจ็บระทม อยู่ว่าอย่าว่าเศร้าต่อสู่ กรุงเทพฝนตกเหมือนกันสู้ๆครับ อยากทานนใจนะครับติดตามในเพจจะเด้อขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีชื่อภาษาอังกฤษครับอ่านไม่ออกครับเพราะว่าปึก
โอ้โลกหกเล็กเป็ก
ฉันโอนไปแล้วให้เอาค่าอเมซอนให้กับพระเอกเด้อจ้า ตอบกับพระเอกเด้อสาวจ้า
หยังเกาะ
น้องโอนอะไรมาให้ เราบอกว่าน้ำบอกว่าให้เอาอเมซอนเลี้ยงเพื่อแก้วนึงขอบคุณค่ะแล้วเด้ เดี๋ยวมันกินหลายมันอ้วนนะอเมซอนนั่นมื้อนี้ก็3แก้วแล้ว เวลาผู้ใดอยากใส่อีจ๋าบ่ยากนะครับเลี้ยงอเมซอนมันแก้วเดียวพอมันก็ไปครับ ใส่ง่ายๆข้าวต้มตุ๋นมันไปมันก็ไป
ไม่ไผต้มกินฉันได้ดอกจ้า
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ถ้าเธอใส่ฉันยังบ่ไปเลย
ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนสาวสุดที่รักนะครับผมฉันรู้เลยว่าเธอเมาแล้วตอนนี้นั่งถอนเบียร์อยู่ด้วยนั่น
อืมนั่งกินเบียร์จ้ะ
เลิศเลิศเปิดเซอร์ลาย เม็ดใหญ่กว่าเก่าแล้วครับบัดนี้ครับ
โอนมาจากแสนเหรอเธอ
<coughs> โอนมา 200,000
โอนมา 120ติเธอ
แก้วนึงกับ60 บาทถ้าได้40 บาทแหม
อาเจ
เออ65ถ้าได้35 45 บาทเออ
บ่พอซ้ำ
35 บาท
ถ้ากระจกใส่ตัว เรียนแล้วจ้า
กดอ่อนนี่คือหยังเนี่ย
กดอ่อนนี่คือยกเลิกบอก
เป็นไม่เตรียมตัว
นี่หยังเนี่ย
นะเคยลาบอก เคยลาแบบยาวๆบอก
มันก็ยังเม็ดใหญ่ซ้ำเก่าก็ยังเล่น ฝนแรงไหมมันไม่แห้งแต่ว่ามันลิ้นเม็ดไงไหมครับ สวัสดีแม่เยาวรักษ์ครับผมสวัสดีพี่บัวตองครับ เล่นยวนห้วยเมฆครับ ห้วยเมฆกาฬสินธุ์ครับผม อ๋อสวัสดีแม่อำไพนะครับผม อะไรนะ เอออำพาง อำพาง อันนี้ไม่เป็นอำพางไม่เป็นอำไพ เจ้าเอื้อยได้บ่นี่ เจ้าเอื้อย
อยู่กับพี่มีจะมาหาบอกนั่นบอกนี่ ผู้ใดมาขายให้เจ้า
ใครยัง ก๋วยเตี๋ยว เซเว่นดิมีก๋วยเตี๋ยว
ยายกีดฝนตกกะยางเสิร์นอยู่เนาะ สะอ่อนหลาย
จำได้ครับผม ปลูกแห้งมานั่นกะ ลิ้นแห้งอยู่ครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดผมกันนะครับ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่